สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์เนาะค่ะ จันทร์ที่ห้า กันยาพศหกห้าเนาะค่ะ มาค่ะวันนี้ก็มาตำแตง ทำไมจะต้องมีแบบว่า เออตำแตงส้มตำขนมจีนตำแตงขนมจีน <laughs> คือเป็นคนชอบเนาะค่ะส้มตำเนาะค่ะ แซ่บเนาะค่ะตำแครอทแตงแล้วก็ ใส่เบคอนเส้นขนมจีนแล้วก็ ผักเนาะค่ะ แล้วก็มี เอ่อ มันฝรั่งทอดเนาะค่ะสำเร็จนะคะซื้อมาเอามากินเนาะค่ะบ่มีแคบหมูเนาะจ้ะ หมูสามชั้นมาแล้วจ้ะ ก่อนอื่นก็ลืมกดไลค์กดแชร์ วันนี้ขอโซ้ยมือนะคะ อืม บ่ใส่ปลาแดก <coughs> มาเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี เก่าใหม่ทุกคนจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ที่เข้ามา รับชมเนาะค่ะ ไงก็ขอบคุณยอดวิวเนาะค่ะ ค่อยๆขึ้นที่นี่ไงก็สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยพันหนึ่งก็ว่าไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะค่ะขอบคุณทาง YouTube เนาะพี่ YouTube ด้วยเนาะค่ะ ที่ เอ่อช่วยเนาะค่ะแล้วก็เพื่อนๆ เอฟ ซี เก่าใหม่ทุกคนขอบคุณหลายๆจ้ะพูดบ่เก่งจ้ะคิดแบบไหนก็พูดแบบนั้นแหละจ้ะ เป็นคนที่พูดตรงๆขวานผ่าซาก ชีวิตจริงก็เป็นคนที่พูดไม่เพราะนะ ไม่มีอะไร <laughs> มาค่ะ หมูสามชั้น ปีที่แล้วก็ได้เก็บเห็ดหน่อยเดียว <coughs> ปีนี้เราก็ได้เก็บหน่อยเดียวจ้ะ เห็ดมันปูสามสี่ดอก แต่เห็ดผึ่งไม่เห็นเลย ปีนี้ <coughs> เยอรมันแห้งแล้งคอยดูมาปีหน้ากันเนาะค่ะ อาจจะปีหน้าเยอะฝนดี เรามารอลุ้นกัน พูดไม่เพราะ แต่เป็นคนจริงใจ ทุกคนก็ชอบพูดเพราะๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> อืม หืม ขออภัยกินมูมาม เปรี้ยว อืม มันต้มเอา ต้มให้มันมันออกนะคะ ถ้าใครกินแบบมันๆเยอะๆกินกระเทียมไปก็ดี วันนี้ว่าจะกินขิงด้วยไม่ได้กิน แดดดีจริง ต่อจ้ะ พริกเก้าเม็ด พริกแห้งเจ็ด พริกสดสอง แซ่บ ไม่ขอพูดนะจ๊ะเด้อ เมื่อกี้เก็บสำลักจ้ะ นั่นแหละเหตุผลเวลากินทำไมถึงไม่ค่อยอยากพูดเนาะ แป๊บหนึ่ง เอานมจีนเลย ต้มสองห่อแห้ง เส้นเละขาดเลย นมเส้น ช่วงนี้จะมีเมนูส้มตำเนาะค่ะ เดี๋ยววันพุธอาจจะ แกงหน่อไม้ค่อยดูก่อน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดป๋องเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแห้งของปีสองปีที่แล้วอ่ะ พรุ่งนี้ทำงานบ่ได้ทำคลิป บ่ได้เข้าทักทายก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ ทำงานเหนื่อยมากต้องอาบน้ำแล้วก็กินข้าว พักผ่อนจ้ะ บ่ได้ทำคลิปเลยจ้ะเด้อพรุ่งนี้ วันพุธนั่นแหละ เอา ตื่นจากนอนนั่นแหละ โอ้กินบ่หมดเลย มาต่อจ้ะ กลับไทยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว โคราช ถ้ามีโอกาส ไปกินอ่าขนมจีนปลาโดกเนาะค่ะ ยายเป้าเนาะค่ะ ตลาดแม่กิมเฮง แล้วก็ตลาดอันเทิดไทยแล้วก็ตลาด เซฟวันอะไรเขาเรียกอะไรกลางคืนนะคะ ใช่ไหม น้ำยาตีนไก่เนาะแซ่บ ชอบกินแต่ส้มตำขนมจีนเนาะค่ะลาบ สุดยอด อือหือ กินมุมมามขออภัยนะจ๊ะ <laughs> ส้มตำใส่มะเขือเทศเยอะๆ แต่วัน ไหนเคยดูจะ เอามะเขือแบบเนื้อๆมาทำเป็นเจียวมะเขือเทศใส่ปลาใส่เห็ดเนาะค่ะ แซ่บกินกับผัก กินดิบบ่ได้คือเขา บ่เอาลองแล้วจ้ะ โอเค กินบ่หมดดอกจ้ะ ขอตัวจบคลิปเท่านี้ขอเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอา กินก็กินส้มตำก็ส้มตำบ่เห็นอะไรแต่ว่าก็ขอบคุณที่เขามารับชมเขามาคอมเมนต์เขามากดติดตามให้เนาะค่ะเนาะ รักกันวันละนิดแต่รักกันนานๆนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามารับชมเขามากดไลค์กดแชร์ ยินดีต้อนรับด้วยเด้อขอบคุณหลายๆใจไงก็ทำงาน เขาไปทักทายชาก็อย่าว่ากันนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะบ๊ายบายลาไปแล้วจ้ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขวันจันทร์จ้าสู่ต่อไปจ้าทำงานบ๊ายบาย